ไปต่อชาวราศีพิจิกนะคะ พิจิกนะคะในวันนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะคะ นะไปจนถึงสิ้นปีนะคะ หรือนะคะไปจนถึงปีหกแปดนะคะอ่า นะปีใหม่นี้อะไรจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกนะคะ ขอดูนะ ราศีพิจิกอยู่ระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนไปถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ มา ทำสมาธินะชาวราศีพิจิกนะคะ ขอเปิดให้เนาะ อืม ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้มันขึ้นมาเลยว่านะคะ มุ่งมั่นตั้งใจทะเยอทะยานในการทำงานหนักเอาเบาสู้พอสมควรนะคะ อยากริเริ่มทำอะไรใหม่ๆแล้ว อยากวางแผนโปรเจกต์นะคะ หรืออยากจะทำธุรกิจนะคะ เพิ่มจากงานประจำที่ทำอยู่นะ อยากจะขยับขยายซื้อบ้านซื้อที่ซื้อทางนะคะ หรืออยากจะทำอะไรที่มันใหญ่ๆนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ มีเกณฑ์จะได้ทำนะคะนะและชาวราศีพิจิกนะมองว่าในช่วงนี้นะคะ ขอให้คุณดูแลสภาวะสภาพจิตใจของตัวคุณเองนะคะ เหมือนท้อแท้สิ้นหวังห่อเหี่ยวหัวใจ เหมือนมีอะไรอะไรมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณหวังนะคะอ่าเนาะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนทุ่มเทนะคะ ทุ่มเทมุ่งมั่น แล้วก็ถ้าสิ่งไหนที่ไม่ใช่หรือ เขาลุยแล้วเต็มที่เต็มกำลังถ้ามันไม่ได้มันไม่โอเคเขาก็พร้อมที่จะละทิ้งแล้วไปในทันทีนะคะ ชาวราศีพิจิกเนาะอ่ะ มองว่าชาวราศีพิจิกอาจจะอยากเปลี่ยนงานนะคะ อยากจะเปลี่ยนงานและอยากจะออกจากงาน อยากจะไปเริ่มต้นงานที่ใหม่ มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นงานที่ใหม่นะคะ และใครที่ยังไม่อยากเปลี่ยนงานแต่มีงานที่ทำอยู่ คุณก็มีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้จับงานที่ใหม่ที่ เป็นงานเสริมนะ มีทั้งงานเสริม งานหลักงานรองคุณจะสามารถหยิบจับได้ ในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์การเติบโตขยับขยายนะคะ มั่นคงขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ อาจจะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายในแผนกเปลี่ยนแปลงนะคะ อืม ให้ระวัง แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ คุณทำได้เชื่อว่าคุณเก่งและคุณมุ่งมั่นนะคะ และงานคุณจะประสบความสำเร็จเข้าตากรรมการได้เป็นหัวหน้าในอนาคตนะคะ ชาวราศีพิจิก ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเด่นในเรื่องของการงานนะคะ